สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้ภาพเราอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะรีวิวกับสิ่งที่อยู่ข้างหลังนี้นั่นเอง Huawei MateView GT แต่เป็นขนาด 24 นิ้วนะครับ ซึ่งมีขนาดที่ย่อมลงมาจากขนาดปกติด้วยกันครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าจอรุ่นล่าสุดของ Huawei ที่มีราคาประหยัดมากนะครับ เพียงแค่ 12,990 บาท แต่เป็นสเปค gaming นะ มันจะมีดีแค่ไหนพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ
สำหรับในเรื่องของการแกะกล่องนะครับ อุปกรณ์ของมันก็ค่อนข้างแกะครบครันนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันก็แกะเป็นแบบโหมดปกติเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการดึงโฟมขึ้นมาเพื่อจะเอาจอออกมา ชิ้นแรกที่คุณจะได้เห็นนั่นก็คือฐานรองของมันครับ หลายคนจะเข้าใจว่าฐานรองนั้นมีลำโพงเปล่าครับไม่มี แล้วก็จะเป็นหน้าจอครับข้างใน พร้อมกับกล่องนะครับที่จะมีสาย HDMI DisplayPort แล้วก็ปลั๊กชาร์จไฟนะครับ USB Type C ด้วย 1 พอร์ต ส่วนอันนี้ก็คือฐานของมันนะครับ วิธีการประกอบง่ายมากครับ คือเอาไอ้ส่วนกลมๆเข้าไปเสียบตรงข้างหลังแล้วก็ล็อกนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณก็เอาฐานตัวนี้เสียบ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าคุณขันด้วยมือแล้วไม่แน่นนะครับ แนะนำว่าให้เอาไอ้ตัวไขของอีเกียนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงไขไปแล้วมันก็จะแน่นเองครับ ส่วนพอร์ตของหน้าจอนะครับ ก็จะมี USB Type C HDMI DisplayPort ครับ เอาละครับ นี่ก็คือหน้าตาของหน้าจอ Huawei นะครับ อันนี้อย่างเป็นทางการ เพราะว่าในตอนแรกที่คุณได้เห็นจากที่ตั้งอยู่ เดี๋ยวใหม่ และนี่แหละครับคือหน้าจอ Huawei MateView GT ขนาด 27 นิ้วนะครับ หลังจากเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าหน้าจอของมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบโค้งนะครับ โดยจุดที่ จะบอกต่อไปนี้ก็คือว่าหน้าจอมีสีสันที่ค่อนข้างสดใสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้เห็น หลังจากนี้ แล้วก็ ในส่วนของข้างล่างนี้ ทั้งหมดนะครับ ไม่มีส่วนของระบบเสียงใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณดูว่าหน้าจอของมันนั้นมีจุดเด่นอะไรบ้างในลักษณะแบบนี้นะครับ จุดเด่นจุดแรกนะครับ นั่นก็คือด้านหลังของหน้าจอนี้นะครับ ก็จะมี ตัวของบาร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันสามารถที่จะ ปรับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะปรับได้สูงขนาดไหนนะครับ นอกจากที่มันจะสามารถปรับระดับความสูงอย่างเมื่อกี้ที่คุณเห็นได้แล้วนะครับ มันยังสามารถที่จะปรับเรื่องขององศา angle ได้ค่อนข้างสูงนะครับ เช่นแบบนี้ครับ สังเกตนะครับ แบบนี้ก็เราจะตั้งขึ้นอย่างชัดเจนมากนะครับ แล้วก็นี้ก็คือจะกดลงมาประมาณหนึ่งครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย power นะครับ ซึ่งเป็น USB Type C นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็น HDMI นะครับ ส่วนอีกช่องนะครับคือ Display Port จะเป็นลักษณะพอร์ตที่ไม่ได้เหลี่ยมเหมือนกับ HDMI นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตแบบหนึ่งที่มีเรื่องของคุณภาพในการแสดงผลได้ดีไม่แพ้กันครับ แต่ถ้าคุณกลัวไม่เรียบร้อยนะครับ คุณสามารถที่จะเอาแผ่นนะครับมาปิดในกล่องหัวเว่ยนะครับ มันจะมีแผ่นมาให้แผ่นหนึ่งนะครับ เราสามารถปิดให้มันดูเรียบร้อยได้ครับ ส่วนสวิตช์ข้างหลังตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ย้ายหน้าจอไปไหนอย่ากดนะครับ เพราะว่ากดปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะหลุดออกจากฐานตรงนี้ทันทีนะครับ ส่วนการควบคุมหน้าจอนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สิ่งนี้ครับ นี่มันคือจอยสติ๊กในการควบคุมหน้าจอนะครับ เราสามารถกดแล้วก็สั่งงานได้จากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าฟังก์ชันของมันนั้นมีอะไรบ้าง ฟังก์ชันของตัวหน้าจอนะครับ ก็ขอเริ่มตั้งแต่เกม Vision นะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมแสงสีดำนะครับ เรื่องของ refresh rate ว่าจะให้ขึ้นในตำแหน่งว่าตอนนี้ใช้ refresh rate อยู่ตรงไหนนะครับ มี crosshair ด้วยโอ้โห crosshair คือพวกศูนย์เล็งนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ประมาณว่าแดงอย่างเงี้ย คือมันสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาศูนย์เล็งแบบไหนนะครับ มันนี้เหมาะกับเกมพวกเกมมากๆเลยเกมพวก shooting อะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Picture Mode ก็คือสีสันนะครับ ต่อมานะครับตัว Color ก็คือทั้งความสว่างค่า Contrast อุณหภูมิสี แล้วก็การลดแสงสีฟ้านะครับ เราสามารถตั้งพอตั้งปุ๊บหน้าจอก็จะเหลืองขึ้นมาอย่างทันทีนะครับ แต่ว่าจะมองได้สบายตามากขึ้นเหมาะกับการเล่นเกมนานๆ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Picture ครับก็สามารถเลือก Overdrive มากจะเป็นเลเวลไหนได้ด้วยนะครับ แต่แนะนำว่าเลเวล2ดีกว่า ต่อไปนะครับก็คือ Input Input ก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อเป็น HDMI และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นนี่ครับ เป็นฟีเจอร์ของการตั้งภาษาพวกทำเวลาอะไรเงี้ยว่าเอ้ยจะให้จอมันอยู่ประมาณกี่นาทีนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงการตั้ง shortcut ขึ้นลงซ้ายขวาว่าจะให้ทำอะไรได้บ้างเงี้ยครับ เพื่อความรวดเร็วในการตั้งค่านั่นเองครับ และสุดท้ายก็จะเป็นการล็อกปุ่มนะครับ แล้วก็ information แล้วก็จะเป็นเรื่องของการ reset คือหน้าจอเนี่ยมันเรียกได้ว่าฟังก์ชันของมันดูค่อนข้างพื้นฐานดีใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพของมันนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกับการเล่นเกมดีกว่าครับ ซึ่งเกมที่เราจะเล่นก็คือ Forza Horizon 5 ครับ
ส่วนการปรับทิศทางของหน้าจอนะครับ เราสามารถปรับได้ทั้งนี้ครับ การดันลง แล้วก็สามารถดันขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้เยอะ ขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเดี๋ยวผมขอกดลงมาระยะปกติก่อนนะครับ เนี่ยครับแล้วสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ครับ ก็คือดึงจอขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากเงยเล่นนะครับ แล้วก็สามารถกดมันลงไป กดมันลงไปได้อีกเนี่ยครับ ก็คือองศามันก็คือจะได้ลดประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าปรับได้ค่อนข้างเยอะครับ ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหน้าจอของตัว Huawei MateView GT รุ่นล่าสุดตัวนี้นะครับ แม้ว่าสิ่งที่มันขาดไปในความคิดผมคือ soundbar ครับ ถ้ามี soundbar นั้นทุกอย่างจะ finale มากกว่าเดิม แต่เขาต้องการทำให้ราคาของมันนั้นถูกลง ก็เลยทำให้จะต้องยอมตัดในส่วนนี้ออกไป แต่คุณภาพของมันก็ไม่ได้ด้อยนะครับ เพราะว่ามันรองรับถึง 165 frame rate เลย แล้วก็สีสันค่อนข้างที่จะดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ กับราคาของมันนะครับ อยู่ที่ 12,990 บาท ถือว่าทำราคาได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับจอ 21 นิ้วและเป็นแบบโค้งด้วยครับ ส่วนการเปิดจองนั้นตอนนี้เปิดจองอยู่แล้วนะครับ ก็แถมเป็น wireless game mouse ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาดูตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงจนถึง ประมาณสิ้นปีนี้ก็ยังได้เมาส์อยู่นะครับ แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถามหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องไปถามตัวแทนจำหน่ายกันเองนะครับ แต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกจอหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ต้องการเล่นเกม แล้วก็ต้องการสีสันแล้วก็ refresh rate ที่สดใสนะครับ นี่คืออีกจอหนึ่งที่แนะนำแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ภาพที่คมชัดจริง ๆ นะครับ แบบคมไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่าไปเอา MateView ที่เป็นขนาด 28 นิ้ว น่าจะตอบโจทย์คุณมากกว่าครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกโจทย์แบบไหนระหว่าง 2 จอนี้นะครับ แต่สำหรับผมก็ คุณก็คงจะเห็นแล้วล่ะว่าผมจะเลือกอะไรนะครับ ก็ดูจากไลฟ์สไตล์ผมเอาเองแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็น gadget อะไรนั้น รอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/biglivebox ครับ